สวัสดีค่ะ ใบบัว สวิตาคำฝอย นางสาวไทยกระบี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้บัวจะพามาสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดกระบี่ค่ะ ในมุมมองมิติของการดูแลสุขภาพที่ได้มาตรฐาน และการบำบัดฟื้นฟูร่างกายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าพูดถึงสุขภาพต้องพบบุคคลท่านนี้ก่อนเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเทรนด์สุขภาพต้องคุยกับคุณหมอก่อนเลยค่ะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คะเทรนด์การท่องเที่ยวสุขภาพของจังหวัดกระบี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ นโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือ Health for Wealth นะครับ Health ก็คือสุขภาพ Wealth ก็คือความมั่งคั่ง Health for Wealth ก็คือเราสุขภาพเนี่ยมาสร้างความมั่งคั่งให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติ นโยบายที่สำคัญที่สุดของ Health for Wealth ที่เราทำอยู่ในตอนนี้ก็คือเรื่องของ Wellness Center การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เนี่ยเราเน้นเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะครับ ก็จังหวัดกระบี่เนี่ยทำเรื่องของ Green Tourism มานานละ จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ วิสัยทัศน์ของจังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับนานาชาตินะครับ เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับสี่ของประเทศนะครับ แล้วก็มี Wellness Center เนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับ แล้วก็ครอบคลุมทุกประเภทเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยได้ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับในการที่จะทำ Wellness City ครับ ในเรื่องของเทรนด์สุขภาพเนี่ยนะครับนะก็ยังมีเรื่องของอาหารนะครับ ในจังหวัดกระบี่เนี่ยเรามีมาตรฐานของ Clean Food Good Taste มาตรฐานของกระบี่เราเราจะเป็น Clean Food Good Taste Plus นะครับซึ่งมาตรฐานจะเข้มข้นขึ้นนะครับ นอกจากเรื่องอาหารเนี่ยยังมีเรื่องของการออกกำลังกาย ตอนนี้จังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Sport City ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นศูนย์โยคะสากลด้วยนะครับ เป็นโยคะ Destination ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพโบก็รู้สึกเมื่อยๆตึงๆขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็ต้องขอไปพิสูจน์ถึงความสวยงามและมาตรฐาน Wellness Center ของจังหวัดกระบี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ครับงั้นน้องบัวนะครับต้องมาสปาที่แรกเลยครับ ที่วารีรักษ์ Hot Spring and Wellness ที่นี่ครับ ครับ ไปกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับครับ let's go.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณปรีชาภูลโภคผลผู้ก่อตั้ง Vacation Village ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปรีชาคะ ตอนนี้มีแนวคิดยังไงกับการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดกระบี่บ้างคะ
องค์ประกอบของสุขภาพเนี่ย แต่ก็อากาศดี เรื่อง eating ก็กินอาหารสุขภาพ แล้วก็เรื่องของ sense ต่างๆ ทั้ง หก sense ก็เป็นระดับสุนทรีที่เราจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีสุนทรี มีการตอบสนองจิตใจ จิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าให้ดีขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนว่า คุณภาพชีวิตที่ดี สามารถสร้างได้แสวงได้ นะครับ ด้วย การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ กระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงสาธารณสุข และก็ภาคเอกชน ยกระดับสู่ wellness นะโรงแรมทั้งหลายที่มีอยู่ในจังหวัดกระบี่ มีการปรับ องคาพยพปรับบริการสู่สปา wellness สาธารณสุขปรับมาตรฐานคุณภาพความปลอดภัย ต่างๆ เข้าสู่มาตรฐานสากล นะครับ ภาคเอกชนเปิดพื้นที่ให้เป็นเมืองเศรษฐกิจ Wellness Economy คิดว่าความสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมันจะต้องมาตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจ และก็คุณภาพชีวิต
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปรีชามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้หลายๆอย่างเลย ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ว้าว อาหารน่าทานมากเลยค่ะ กับเมนูชูสุขภาพด้วยมาตรฐาน Clean Food Good Taste Plus มากระบี่ อย่าลืมหาป้ายมาตรฐาน Clean Food Good Taste อาหารสะอาด รสชาติอร่อย ถูกหลักอนามัยด้วยมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขค่ะ มาทานกันเลยค่ะ
ทางชุมชนบ้านไหนหนังของเราเนี่ยครับ เป็น ชุมชนกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรงครับสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งของเรานะครับทางโรงแรมก็นำไปใช้ในส่วนของ Wellness Center ระดับชั้นนำนะครับก็ทำให้การเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับสามารถที่จะมีรายได้เสริมนะครับการเลี้ยงผึ้งนะครับจะเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์นะครับของพื้นที่นั้นๆได้เป็นอย่างดีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ก้อยเจ้าของโรงแรมอ่าวนาง Prince View Villa Resort and Spa
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้อยตอนนี้ภาพรวมการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ
การท่องเที่ยวตอนนี้หลังโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ฟื้นตัวดีมากนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากว่าเขามีความมั่นใจ ว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยจะช่วยให้เขาเดินทางอย่างปลอดภัย
ผู้ประกอบการได้มีการยกระดับอะไรขึ้นมาบ้างไหมคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าการยกระดับตัวเองเป็นการบ่งบอกว่าประเทศไทยมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นก็มีการสอบนะคะเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการตัวเองเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีการสอบในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพที่เรียกว่า Wellness Center ของอ่าวนาง Prince View เองนะคะ เราก็เริ่มทำมาตรฐานโดยที่เราเริ่มจากการสอบมาตรฐานไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฮยีนก็มีการสอบกับกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจากหลาย ๆ มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นของ Wellness Center นะคะ หรือมาตรฐานชานะคะ หรือมาตรฐาน Clean Food Good Taste สิ่งเหล่านี้ทำให้ Prince View สร้างความสามารถในการแข่งขันในเวทีนานาชาติได้ Prince View เองเลยสอบมาตรฐานที่เป็น Global Certificate นะคะ ซึ่งมาตรฐานตัวนี้เรียกว่า จี เอช เอ Well Hotel เป็นลักษณะของการต้อนรับนักท่องเที่ยวสากล
พี่ก้อยคะสุดท้ายนี้อยากจะฝากกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวจังหวัดกระบี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็นักท่องเที่ยวอยากจะเรียนเชิญมาสัมผัสจังหวัดกระบี่เรานะคะ ก็คือเป็นสวรรค์ของอันดามันเลยนะคะ สถานประกอบการห้องพักทุกๆที่เนี่ยก็ผ่านมาตรฐานนะคะ แล้วก็เรามีความพร้อมอย่างสูงนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะว่ามากระบี่ประทับใจแน่นอนนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ก้อย ดีค่ะ
แต่น้องบัวอย่าเพิ่งกลับนะคะ เรายังมีสิ่งที่ดีอยากให้น้องพิสูจน์นะคะ อยากจะให้น้องไปเจอ Prince View Spa ของเราเป็นสปามาตรฐานนะคะ แล้วก็เราอยากจะให้น้องได้สัมผัสประสบการณ์นะคะ กับการทำทรีทเมนต์สปางามๆ กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีๆของชาวจังหวัดกระบี่
ยินดีมากๆเลยค่ะพูดแล้วก็เมื่อยเลย <laughs>
<laughs> ได้ค่ะ